ทอดปลานิล ใกล้สิสุกละ ใกล้สิสุกแล้วทอดปลานิลพี่น้องจ้ะ เอาไปกระทะน้อยๆ ปลานิลทอด ซื้อมาก็มาทอดมานึ่ง มานึ่งมาแกงมาต้มไปซั่นนะพี่น้องปลานิล ตำส้มกับ ทอดอันกับส้มตำ ปลานิล อันเอามาหมักไว้พี่น้องหมักไว้ประมาณ2 ชั่วโมงเขาจังมาทอดแล้วมันสินัวนะพี่น้องหมักใส่ไอ้พวกรสดีเนาะ ใส่พวกรสดอกรสดีใส่น้ำปลาลงไปจังหน่อยเกลือลงไป แล้วเรามาทอดแล้วมันแซ่บด้วยพี่น้องเราหมักนะ สิตำส้มกับ ทอดปลา ไม่เห็นที่ยังกินนั้นนั่งหน่อยนี่ ตำส้มกินกับทอดปลาพี่น้องจ้ะ มะเขือเทศนี่ บ่มักอย่างหนึ่งพี่น้องอยู่เยอรมันนี่มันบ่สมกับบ้านเฮามันออกหวานๆแหมมะเขือเทศนี่นะ มันใส่หลายดอก ปุ๊บ น้ำปลาร้าก็ต้มแล้วนี่ปลาร้าก็เฮ็ดเองก็ต้มพี่น้อง ปลาร้า ตำส้มบ่ใส่อันนั้นเด้ บ่ใส่น้ำตาลเพราะว่ายายเมย์บ่กินน้ำตาล ผงนัว สับใส่แครอทพร้อมพี่น้องจ้า ใส่แครอทมันแซ่บเด้ จะออกรสชาติหวานๆจักหน่อย อันนี้ก็ตำโคโลบีพี่น้องโคโลบีใส่กับแครอท แล้วก็บักฮุ่งพอก็บ่ใส่หลายบักฮุ่งนะ ใส่บักฮุ่งน้อยๆแครอทไปพร้อมแล้วก็โคโลบีไปพร้อมผสมกันนะพี่น้อง มันจะแซ่บ จะออกหวานๆโคโลบีเนาะแครอทพร้อม บักฮุ่งพร้อมนะ ทำแบบบ้านๆเรา ปลาจังเลย ง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้องบ่ต้องยากต้องซ่า มีแครอทมีโคโลบีหัวโคโลบีโคโลบี ค่ะ มะกอหน่อยนึงสับใส่น้อยๆเพราะว่าเขาบ่ค่อยกินมะกอมันผิดหลายอย่าง <laughs> ซื้อมาหน่วยหนึ่งในส่วนสิตำเบิดพี่น้องบักหลายเที่ยเมียก็ปล่อยถิ่มจนเน่าเบิด เสร็จแล้ว ตำโคลบีพี่น้องโคลบีโคลบี <laughs> บ่ผิดกับ ขอโทษหลายๆแล้วก็ คุงใส่พี่น้อง มือคุงใส่หน่อยนึงเอาดิแครอทตำมันสิเนาะ ทอดปลาสุกแล้วพี่น้องมื้อนี้ทอดปลานิล นี่เป็นทอดปลานิลยายเม ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกัน แซ่บๆ มากินข้าวพี่น้อง เป็นมืดๆเนาะก็เป็นจังรู้ละกองข่อย ตำส้ม นี่ข้าวเจ้า <laughs> น้อยนึงพี่น้อง กินพอหายอยาก ตำส้มกินดูก็บ่ได้พี่น้องมันผิด อะไรอีหยังก็เขาเอิ้น ใส่มือเด้อพี่น้องจ๋า บ่มีผัก เอาช้อนมายังดีวะกับช้อน ทอดปลานิลกับ ทอดปลานิลกับบ่ค่อยทอดดอกพี่น้องทอดกิน ใส่มือหยิบเลยพี่น้องมันจังแซ่บ
Oh, ich glaube, es hat gepiept gerade eben. Hast du nicht gehört? Ach du Scheiße, es explodiert aber.
Hä?
Es ist unten explodiert, das ist in diesem Dings da drin. Oh, du Scheiße.
อิหยัง เป็น เผ็ด หวานสิบ่เผ็ดเนาะเผ็ดอยู่เนาะใส่พริกแห้งใส่พริกสดลงไปนำ แล้วพี่น้องกินตำส้ม ปลานิล ทอดปลานิล ข้าวเจ้า หุงแล้วอุ่นแล้วอุ่นอีก จนปั้นได้
Egal, danke schön. Tief hier.
อุ่นดุหลายจนปั้นได้ ก็กินง่ายๆพี่น้องก็บ่ได้วิธีวิธันเรื่องอยู่เรื่องกินพี่น้องบ่ได้ซีเรียส
Name one color that is ugly. If you said any color, no. No color is ugly. Not green, not yellow, not brown. You've seen at least one of those colors.
กินข้าวแลง <laughs> ว่าสิทอดกรอบๆ หิว บ่ได้กรอบจ้อยพี่น้อง ฟ้าวเอามากิน หมักไว้ <coughs> กินจั่งซี้แซ่บพี่น้องบ่ อาหารหรูๆบ่มักเด้อ <laughs> อาหารหรูๆอาหารฝรั่งผมกินบ่แล้วพี่น้อง มากินจั่งซี้ล่ะจ้ะ ตำแจ่ว ตำแจ่วลวกผักแซ่บคัก
Thought it was cute. Green is the color of nature. Yellow is the color of dandelions and honey. And brown is the color of brown bears, wood, dirt, and also mainly on pets like dogs. If you hate the color blue, purple, red, or orange, listen. How could you find blue ugly in the first place? I hate you if you hate blue. Purple is the color of lilacs, types of butterflies, and moths, and just super pretty.
ส้มตำทอดปลานิล ใส่มือกินเด้อพี่น้องขอโทษหลายๆจ้ะ <coughs> เผ็ดอยู่แล้ว บ่เบิดพี่น้องเผ็ดหลาย จังหลายขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะ บ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ กินบ่เบิดพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละ หิวแห้งๆมากินนั่นหิวหลายๆนะมากิน ฟ้าวกินฟ้าวกินมันเลยอิ่มไวพี่น้องเนาะ